เปิดที่มาที่ไปนะครับคุณผู้ชมทำไมดีลของฌ็อง แคลร์ โตดิโบถึงไม่ได้ไปต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบละเอียดยิบนะครับขณะที่เซอร์จิมแรตคลิฟฟ์นั้นออกมาเปิดใจกับสื่อนะครับทั้งเรื่องของแนวทางการทำทีมในระยะยาวนะครับที่อาจจะใช้เวลาร่วมหลายปีนะครับพร้อมกับอ้อนวอนสาวกปีศาจแดงได้โปรดอดทนรอครับรวมถึงประเด็นของการตัดสินใจให้เอริกเทนฮากได้ทำหน้าที่ต่อในฤดูกาลหน้าคลิปนี้เดี๋ยวคุยเรื่องนี้กันไปพร้อมๆกันนะครับใน แมนยู สตอรี่ แฟนผีรวมพลครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราเริ่มกันที่ประเด็นของฌ็อง แคลร์ โตดิโบนะครับหลังจากที่ได้มีการเปิดเผยเรื่องของข้อกำหนดของ ยูเอฟ่านะครับที่ส่งผลให้เจ้าตัวนั้นมีโอกาสที่จะย้ายจากนีสมาเล่นให้กับทัพปีศาจแดงได้น้อยลงครับคุณผู้ชมครับข้อมูลที่มีออกมาเป็นดังต่อไปนี้ครับ ยูเอฟ่านั้นจะอนุโลมให้สองทีมที่มีชื่อเป็นเจ้าของเดียวกันเนี่ยนะครับลงเล่นในรายการเดียวกันได้แบบชั่วคราวก่อนนะครับแต่ก็จำเป็นที่จะต้องแสดงหลักฐานว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยจะไม่มีการตัดสินใจดำเนินการสำคัญใดๆร่วมกันครับ โดยข้อมูลของทั้งสโมสรนั้นจะต้องถูกส่งไปยังยูเอฟ่านะครับก่อนวันที่สามมิถุนายนนะครับซึ่งวันนี้ก็ล่วงเลยมาเป็นสิบ สิบวันแล้วครับคุณผู้ชม โดยกฎเนี่ยบอกเอาไว้ว่าทั้งสองสโมสรนั้นจะต้องไม่มีการดำเนินการสำคัญใดๆร่วมกันนะครับหนึ่งในเรื่องนั้นนะครับก็คือเรื่องของการห้ามซื้อขายนักเตะกันเองครับ โดยที่ซุนิลกาลาติครับประธานฝ่ายควบคุมด้านการเงินของยูเอฟ่าได้ออกมาอธิบายเกี่ยวกับประเด็นของแมนเชสเตอร์กับนีสบอกว่า ทั้งสองสโมสรที่กำลังอยู่ในการพิจารณาเรื่องของการมีเจ้าของเดียวกันซึ่งจะยังคง ไม่สามารถซื้อขายเพื่อกันเองได้ในซีซั่นนี้เนื่องจากพวกเขาต้องลงเล่นในรายการเดียวกันโดยจะยังไม่สามารถทำการซื้อขายกันได้ในตลาดแรกทันที ซึ่งหากว่าฝ่าฝืนจะกลายเป็นฟากของยูไนเต็ดนั้นจะต้องร่วงหล่นลงไปเล่นในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยเหตุผลเพราะว่านีสนั้นจบอันดับสูงกว่ายูไนเต็ดโดยที่นีสเนี่ยจบอันดับห้าครับส่วนแมนยูนั้นจบอันดับที่แปดซึ่งหากว่ายูฟ่าไม่อนุมัติให้ทีมที่มีเจ้าของเดียวกันลงเล่นในรายการเดียวกันเนี่ยในกรณีที่สิทธิ์ในการลงเล่นยูโรปาลีกนั้นก็จะตกเป็นของนีสเพียงผู้เดียวทันทีครับคุณผู้ชม โดยข้อกำหนดนี้นะครับถูกระบุขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็เท่ากับว่าเป็นกฎใหม่ที่เพิ่งจะผุดขึ้นมาแบบสดๆร้อนๆนะครับคลายความสงสัยของเหล่าบรรดาแฟนบอลว่าทำไมในอดีตการย้ายทีมในลักษณะนี้เกิดขึ้นได้ครับ ซึ่งมาถึงตรงนี้นะครับก็อาจจะทำไม่ได้แล้วครับอย่างเช่นในเคสของเบนจามินเซสโก้ครับที่ย้ายจากเรดบูลซาบวกมาร่วมทีมแอร์เบไลป์ซิกที่มีเจ้าของเดียวกันในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะซวยไม่น้อยครับสำหรับเซอร์จิมแรตคลิฟครับที่ต้องมาเจออุปสรรคในการซื้อขายตั้งแต่ตลาดแรกเลยนะครับนับตั้งแต่การเข้ามา take หุ้นสโมสรครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดเนี่ยได้มีการเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของเซอร์จิมนะครับที่ออกมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการตัดสินใจครับเปิดไฟเขียวให้กับเอริกเทนฮากได้ทำงานต่อในฤดูกาลหน้านะครับเริ่มจากประเด็นเรื่องของการถือครองนีสแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เซอร์จิมบอกว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเราไม่ได้คาดไว้ว่าเราน่าจะจบกันที่ถ้วยยูโรป้าทั้งคู่เพราะในเดือนธันวาคมนิสเองก็อยู่อันดับสองใกล้กับปารีสมากๆดังนั้นเราก็คงคิดว่าคงได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนแมนยูจนนัดสุดท้ายก็ไม่ได้การันตีในการลุยฟุตบอลยุโรปในรายการไหนเสียด้วยซ้ำดังนั้นการที่ทั้งสองสโมสรนั้นลงเอยด้วยการเล่นฟุตบอลยุโรปรายการเดียวกันมันค่อนข้างจะผิดคาดสำหรับผมไม่น้อยเลยล่ะแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้แชมป์ เอฟ เอ ครับ สำหรับการแก้ปัญหาเบื้องต้นก็คงจะต้องเอานีสไปเข้าการทำ Blind Trust เป็นเวลาหนึ่งปีซึ่งผมก็เข้าใจนะในเรื่องบางเรื่องเนี่ยแต่ผมคิดว่าการรับรู้ของสาธารณะเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าของคนเดียวกันที่ครอบครองสองสโมสรที่แตกต่างกันลงเตะในรายการแข่งขันเดียวกัน พวกเขาคงอยากจะรู้สึกสบายใจแบบไม่ให้มีการแทรกแซงเรื่องของผลการแข่งขันแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าแล้วทำไม เราถึงอยากจะไปแทรกแซงล่ะผมก็ไม่รู้นะ คุณผู้ชมครับสำหรับเรื่องของ Blind Trust เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องให้ทางฝั่งของยูฟ่านะครับได้ รับการยอมรับซะก่อนนะครับให้ไปจัดการการลงทุนเรื่องของทรัพย์สินนะครับที่เจ้าของเดิมมีอยู่นะครับโดยที่ไม่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าของเดิมครับเพื่อไม่ให้เกิดผลการเรียกว่าเป็นประโยชน์ทับซ้อนกันนะครับ เซอร์จิมพูดต่อครับคุณผู้ชมบอกว่า แต่เอาจริงๆนะไอ้บางเรื่องมันเกินไป อย่างที่เรามีนักฟุตบอลบางคนที่ผมจะไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันเรามีนักเตะคนหนึ่งที่นีสที่สนใจอย่างมากที่อยากจะมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผมก็คิดว่าเขามีศักยภาพมากพอที่จะมาอยู่ในทีมผีแดง และคุณรู้ไหมว่ายูฟ่าบอกเราว่าอะไร พวกเขาบอกว่าคุณสามารถขายเข้าไปกับทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกแทนได้นะแต่จะขายเขาไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้เป็นอันขาด และคุณคิดว่ามันยุติธรรมกับเขาไหม แล้วผมก็ไม่เห็นว่าการทำแบบนั้นมันจะได้อะไรขึ้นมาฉะนั้นมันมีกฎบางข้อที่ผมก็ไม่ค่อยจะเข้าใจพวกเขาสักเท่าไหร่ เรื่องของการขายนีสไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยเพราะผมค่อนข้างชอบคอนเซปต์ของ Multi Club ก็คือการถือครองสโมสรมากกว่าหนึ่งสโมสรผมคิดว่านีสก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะโดยมีสองเหตุผลที่ทำให้ผมคิดแบบนั้น อย่างแรกคุณสามารถพัฒนานักเตะอายุน้อยหลายคนในนีสได้นะแต่คุณจะทำแบบนั้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ เพราะผมคิดว่ายูไนเต็ดมีเลเวลสูงกว่านีสค่อนข้างมากดังนั้นมันจึงยากที่จะดันเด็ก สิบแปด สิบเก้า ขึ้นมาเป็นตัวหลักให้กับทีม ผมรู้ว่าเรามีนักเตะแบบโคบี้เมนูแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะปลุกปั้นนักเตะอายุน้อยเหล่านั้นขึ้นมาแต่กลับกันที่นีสคุณทำแบบนั้นได้ และนั่นเป็นประโยชน์กับนีสด้วยอย่างแน่นอน ข้อที่สองก็คือในสหราชอาณาจักรตอนนี้มันค่อนข้างยากแล้วที่จะทำสัญญากับนักเตะอายุน้อยแบบว่าการนำเข้าเหล่าบรรดานักเตะพรสวรรค์สูงจากยุโรปเข้าสู่อังกฤษนั้นทำได้ยากมากกว่าเดิม แต่ว่าที่นีสเนี่ยคุณยังทำแบบนั้นได้ดังนั้นเราก็จะสามารถนำเข้าเด็กที่มีพรสวรรค์ชั้นยอดอายุ สิบห้า ปีเข้ามาในฝรั่งเศสได้และเราสามารถดึงพวกเขาเข้ามาได้ตั้งแต่ในวันนี้ในวันที่พวกเขายังเป็นเด็กน้อย แล้วก็ใช้นีสเนี่ยเป็นทางผ่านไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไงล่ะ เราจะพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างเพราะจุดที่ผมหวังเอาไว้ก็คือเราจะต้องกลับไปเป็นทีมที่เป็นกลุ่มแย่งแชมป์ลีกในทุกๆปีและลงสนามเพื่อเป้าหมายในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึงเราจะต้องเชื่อมั่นว่าเราควรจะอยู่ตรงไหนเราต้องการจะอยู่ในจุดที่เรอัลมาดริดเป็นอยู่ในทุกวันนี้ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้อยู่ตรงนั้นและมันต้องใช้เวลาคุณจะทำเหมือนเปิดปิดสวิตช์ไฟไม่ได้ สำหรับประเด็นเรื่องของเอริกเทนฮากเราตัดสินใจไปต่อกับเขาเพราะเขาเป็นโค้ชที่ดีเขามีผลงานที่เป็นที่ประจักษ์กับอาแจ็กซ์คนภายนอกชอบคิดกันว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับโค้ชคนเดียวและบางทีมันเคยเป็นแบบนั้นก็แค่ในสมัยของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเท่านั้น ผมจะขอพูดแบบตรงไปตรงมาว่าผมไม่มั่นใจหรอกนะว่าเราจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่างในกรอบเวลาตลาดนักเตะรอบเดียวอย่างที่ผมบอกว่ามันก็คือเรื่องที่ต้องใช้เวลาตอนนี้ทั้งโอมาบราดาเจสันวิลค็อกซ์ที่จะกลายเป็นตัวละครสำคัญยังเข้ามาไม่เต็มทีมซะด้วยซ้ำ ในเวลาที่เราอยู่ในสภาวะที่ไม่สมประกอบนักเราอาจจะทำงานได้ดีกันในระดับหนึ่งแต่ไม่มีทางที่พวกเขาจะคลี่ปมทุกปัญหาที่มีทั้งหมดได้ทุกปมในตลาดรอบเดียวหรอกบางทีก็คงต้อง สองสาม ตลาดที่หมายถึงตลาดใหญ่หน้าร้อนเพื่อที่จะทำอะไรต่อมีอะไรให้มันดีขึ้นกว่าที่เป็นตอนนี้ คุณผู้ชมครับนี่คือบทสัมภาษณ์แบบยาวๆครับบางส่วนของเซอร์จิมแรดคลิฟครับที่ก็จะได้เห็นว่ามีความตั้งอกตั้งใจมากครับที่จะวางแผนงานในระยะยาวนะครับไม่เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับแต่จะค่อยๆคิดแล้วก็ไตร่ตรองอย่างละเอียดนะครับแล้วก็ไม่ปล่อยให้ปัญหาเล็กๆน้อยๆนั้นลอยผ่านไปเหมือนกับในยุคก่อนหน้านี้อีกทั้งการให้โอกาสเอริกเทนฮากได้ทำงานต่อแม้ว่าผลงานจะย่ำแย่ในฤดูกาลที่ผ่านมาก็เหมือนเป็นการตัดสินใจปฏิวัติระบอบเดิมๆครับที่เชือดโค้ชแบบไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นครับใช้เงินแก้ปัญหาเป็นหลักและจมปลักอยู่กับความสำเร็จในอดีตครับมาถึงตรงนี้ครับก็คงต้องปรับ mindset กันใหม่ครับสำหรับหลายๆคนที่คิดว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมลุ้นแชมป์ครับซึ่งอันที่จริงแล้วกับสถานการณ์ของทีมในตอนนี้ครับก็ไม่ต่างอะไรกับตอนที่เจอร์เกนคล็อปนั้นเข้ามาคุมลิเวอร์พูลใหม่ๆครับกับการเข้ามาเสริมเข้ามาเติมเข้ามาแต่งทีละนิดครับจนสามารถกลับมาเชิดหน้าชูตาเป็นบิ๊กทีมของลีกได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะคุยกันมาถึงตอนนี้มองอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมฮะก็มาโพสต์มาเม้นต์มาแชร์กันมาคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้เราไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ